สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยวันนี้มาพูดถึงการเคลื่อนตัวของตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับและก็มีการจัดกลุ่มนะจากเว็บไซต์ CoinGecko นะครับในกลุ่มที่เป็น coin ที่เรียกว่า Made in USA นะมาดูกันหน่อยนะว่า coin เหล่านั้นนั้นเนี่ยมีคริปโตตัวไหนบ้างนะครับและก็มีจะมีสิทธิประโยชน์อะไรนะจากรัฐบาลของทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็เช่นเคยครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะครับ สำหรับตัว Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับการเคลื่อนตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ คล้ายเหมือนกันนะกับ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม มาที่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่มีการขดๆอยู่นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้นะช่วงนั้นเนี่ยหลังจากทะลุนะที่แนวต้านตรงนี้ไปนั้นเนี่ยจนกว่า ทะลุนะครับอีกแนวต้านหนึ่งขึ้นไปนั้นเนี่ย เอ่อจริงๆถ้าวัดจากจุดสูงสุดก็คือตรงนี้นะครับทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนั้นเนี่ยคือใช้เวลา ประมาณสัก เกือบเจ็ดสิบวันนะ จากจุดนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนั้นเนี่ยตัว Bitcoin พุ่งขึ้นไปประมาณสัก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะในจุดสูงสุดนะครับก่อนที่จะทำ higher low ไปตลอดระยะเวลา quarter ที่สามนะของปี สองพันยี่สิบสี่นะก่อนที่จะ วิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับครั้งนี้เองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราวัดนะจุดสูงสุดที่ Bitcoin ไปแตะนะตอนนี้เนี่ยไปแตะที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับทั้งก็เรียกว่าถ้าทำซ้ำนะตั้งแต่ช่วงที่ทะลุแนว ต้านตรงนี้นะครับนับปีประมาณสักเกือบเจ็ดสิบวันนั้นเนี่ย ก็จะไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนนะ มกราคมนะครับถ้าทำซ้ำเนี่ยเราอาจจะเห็นทะลุนะที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอทะลุตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่า Bitcoin พุ่งขึ้นไปอีกประมาณสัก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าจากตรงนี้ขึ้นไปประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย โอ้ Bitcoin ไปแตะที่ระดับ แสนห้าแสนหกได้เลยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ซ้ำๆแต่ผมคิดว่าเลเวลถัดไปนะที่ควรจะมองเนี่ยก็คือที่ประมาณสัก หมื่นสองพัน นะ หมื่นหนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ หมื่นสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะน่าจะอาจจะมีขดๆอยู่ในช่วงนั้นอยู่นะจริงๆในปี สองพันสิบสาม เราจะเห็นว่า ตัว Bitcoin พุ่งขึ้นนะทะลุนะที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนั้นเนี่ยก็ พุ่งขึ้นไปอีกประมาณสัก หกนะประมาณสักสูงสุดเนี่ยประมาณสักเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะค่อนข้างที่จะไซด์เวย์นะอยู่ ตรงนี้อยู่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าพุ่งขึ้นไปจากจุดปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะ Bitcoin เนี่ยอาจจะไปแตะนะที่ระดับประมาณสัก เกือบ แสน สองหมื่นได้อยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาเทียบนะผลตอบแทนของตัว Bitcoin ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะเทียบกับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะที่เป็นปีที่ หลัง halving เหมือนกันนั้นเนี่ยหรือว่าเป็นปีที่หลังเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ดนั้นเนี่ยพุ่งนะขึ้นไปทันทีเลยนะสำหรับตัว Bitcoin ก่อนที่ย่อตัวต่ำลงมานะแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างนะยังไม่ได้พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงเหมือนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบนะกับปี สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับเป็นปีที่ หลังเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นปีที่รับตำแหน่งนะเป็นปีที่โดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งด้วยนะ ในช่วงที่ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ของสหรัฐนะครับ ก็ pattern การพุ่งขึ้นของตัว Bitcoin ค่อนข้างคล้ายกันเหมือนกันนะปี สองพันยี่สิบห้า นี้กับปี สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งก็เป็นปีที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานประธานาธิบดีเหมือนกันนะครับจบปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย Bitcoin พุ่งขึ้นไปจากจุดเริ่มต้นนะของปีเนี่ยขึ้นไป สิบสาม เท่าเลยนะครับจากราคาเริ่มต้นของปีนะ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเนี่ยเราเริ่มต้นที่ประมาณตัวเลขกลมๆประมาณแสนหนึ่งนะครับ จริงๆถ้าพุ่งขึ้นไปสิบเท่าเหมือนตอนนั้นนั่นเนี่ยก็เพื่อนๆคูณนะก็หนึ่งล้าน บี ที หนึ่งล้านเหรียญต่อหนึ่ง บี ที ซี นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะไปถึงขนาดนั้นนะ cycle นี้ แต่เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเนี่ย ในปี สองพันสิบเจ็ด นะต้นปีมาปุ๊บนั่นเนี่ยราคา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาเลยนะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะแต่ว่าไม่ได้ลงแรงเหมือนในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะอยู่ราคาอยู่เหนือช่วงต้นปีนะครับ ก็ค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะแล้วก็ถ้าเกิดเราดูจาก cycle จากจุดต่ำสุดนะครับมาถึง จุดสูงสุดนั้นเนี่ย cycle เทียบนะ cycle เส้นสีชมพูเนี่ยก็คือ cycle ปัจจุบันนะส่วนเส้นสีส้มก็คือ cycle ที่ทำ จุดสูงสุดในปีปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งก็คือปีที่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกด้วยนะ Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปคล้ายๆกันเหมือนกันนะทรง pattern คล้ายๆกันเหมือนกันนะต้องมาลุ้นกันว่า จะทำซ้ำหรือเปล่านะสำหรับ cycle นี้นะ ส่วนอย่างที่บอกนะ coin เว็บไซต์อย่าง CoinGecko เองนั้นเนี่ยเขาได้ จัดกลุ่มนะครับที่เรียกว่า Top Made in USA Coin by Market Cap นะครับซึ่งก็เป็นคริปโตนะครับที่ เรียกว่า มีความเชื่อมโยงนะอย่างมีนัยสำคัญกับทางสหรัฐอเมริกานะครับ การจัดกลุ่มตรงนี้เนี่ยก็เพื่อเฉลิมฉลองวันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีครั้งที่สองนะของโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งทางเว็บไซต์อย่าง CoinGecko นั้นเนี่ยระบุนะว่าเหรียญที่ถูกรวมอยู่ในหมวดหมวดหมู่นี้นั้นเนี่ยจะต้องมีความเชื่อมโยงอย่างมีนัยสำคัญกับสหรัฐอเมริกานะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมผู้ก่อตั้งหรือสำนักงานใหญ่นะรายชื่อเหรียญในหมวดหมู่นี้นั้นเนี่ยประกอบไปด้วยเหรียญผมว่าน่าจะเกินยี่สิบคริปโตนะครับ มีมูลค่ารวมกันตอนนี้อยู่ที่ราวๆประมาณสัก ห้าแสน สองหมื่นเก้าพัน เหรียญเหรียญนะ มูลค่า Market Cap ของคริปโตกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับตัวที่มี Market Cap สูงที่สุดตอนนี้ก็คือ XRP Solana นะครับ ยู เอส ดี ซี Cardano Chainlink นะ Avalanche Sui นะ Stellar นะครับ HBAR นะครับ Litecoin นะ Uniswap มีเหรียญมีมนะของทางโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับมี Algorand นะ Filecoin Gala นะครับมีเหรียญมีมอย่าง Budgie ด้วยนะ มีเหรียญมีมที่เป็นเหรียญภรรยานะของทางโดนัลด์ทรัมป์นะมาลาเนียนะนะนั่นก็คือกลุ่มเหรียญนะครับที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ที่เรียกว่า Made in USA นะครับมีเหรียญ World Liberty Financial นะของโครงการของทางโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับ ซึ่งก็คาดกันนะว่า โครงการเหล่านี้นั้นเนี่ยอาจจะ ได้รับการยกเว้นภาษีคริปโตนะครับ ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะว่าอาจจะยกเว้นภาษีสำหรับเหรียญกลุ่มนี้นะซึ่งจะช่วย ดึงดูดนักลงทุนนะเพื่อเพิ่มการใช้งานนะเหรียญในกลุ่มนี้ที่เป็นเรียกว่าเหรียญในกลุ่มของ ทาง Made in USA ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องมาจับจับตาดูกันต่อไปนะว่าจะมีผลกระทบยังไงนะครับ ส่วนตัวตอนนี้นะถ้าเราดูตัว Altcoin Season Index นะก็อยู่ที่ ระดับ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ระดับประมาณสักเจ็ดถ้าขึ้นไปที่ เจ็ดสิบห้า นั้นเนี่ยจะถือว่าเป็น Altcoin Season นะถ้ามาที่ระดับ ยี่สิบห้า เนี่ยคือเป็น Bitcoin Season นะครับ Altcoin Season ก็หมายถึงเป็นช่วงที่ Altcoin นะครับส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็ทำผลงานนะได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะ Bitcoin ยังทำผลงานได้ดีอยู่แต่ Altcoin นั้นเนี่ยทำผลงานได้ดีในอัตราเร่งที่ดีกว่าตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ในรอบ เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะ ผลตอบแทนนะของแต่ละเหรียญนั้นเนี่ยตัว Visual นะครับนำโด่งนะประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญ meme coin อย่างทรัมป์มันเนี่ยก็นำขึ้นมานะประมาณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะให้ผลตอบแทน HBAR เกือบ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี จี บี นะครับ XRP ให้ผลตอบแทนประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมี เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ สามร้อยเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ Algorand นะครับ ให้ผลตอบแทน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว ADA ให้ผลประมาณเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Dogecoin ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นั่นก็คือ performance ของเหรียญต่างๆนะที่ทำผลงานในช่วง เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะครับ ก็ผ่านพ้นไปนะสำหรับอีเวนต์นะของทางการสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับส่วนคำสั่ง เอ่อ Executive Order นั้นเนี่ยก็ยังจนถึงตอนนี้ผมเข้าใจว่ายังไม่มีคำสั่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับคริปโตหรือ Bitcoin อยู่นะครับ แต่อย่างน้อยเราก็เห็นความเคลื่อนไหวของโดนัลด์ทรัมป์นะที่ เรียกว่าถึงแม้จะยังไม่ได้เซ็นนะครับแต่ก็เรียกว่าเอาคนนะที่เป็นมิตรนะต่อคริปโตเนี่ยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญนะในรัฐบาลของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น รัฐมีรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะที่ค่อนข้าง pro คริปโตเหมือนกันนะครับ ทางประธาน เซก นะที่มีการเปลี่ยนตัวนะจากเกลลี่เกนเซอร์นะครับ เป็นพอลอาร์คินนะ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับคริปโตนะครับมีการ อาจจะมีการตั้งสภานะครับเพื่อที่จะ ถกกันเรื่องคริปโตนะครับอีลอน มัสก์เองก็ อยู่ในหน่วยงาน โดส นะที่ก็ สนับสนุนคริปโตนะครับ บริษัทอย่าง Tesla ของเขานั้นนั้นเนี่ยก็ถือ Bitcoin นะอยู่ใน balance sheet ด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนเอาตัว meme coin อย่าง Dogecoin ด้วยนะ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับยังมีความผันผวนที่รออยู่นะก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนมกราคมนี้ นะก็คือวันพุธหน้านะก็คือ จะมีการประชุมของเฟดนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละนะก็คงจะมีการคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะที่ประมาณ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องจับตาดูก็คือ บทสัมภาษณ์นะของทางเจอโรม พาเวลนะว่าจะมีท่าทียังไงต่อไปนะครับ นั่นก็คือ ตลาดนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีอีกอีเวนต์สำคัญตัวนี้นะที่รอ อยู่นะครับตอนนี้ ส่วนภาพรวมตลาดนะก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา Bitcoin อยู่ที่เหนือ หนึ่งแสน เหรียญอยู่นะครับ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับเอาคอยหลายตัว Ethereum นะเข้าใจว่าโครงการของโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีมีซื้อ Ethereum เพิ่มด้วยนะประมาณสัก สี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ซื้อตัว เอ่อวิปนะตัว ดับเบิลยู บี ที ซี นะครับ แลบนะของ Bitcoin นะครับอีกประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สี่สิบเจ็ด ล้านนะ บี ที ซี แล้วก็มีเหรียญอื่นๆเข้าใจว่ามี Chainlink ด้วยประมาณ สี่จุดเจ็ด นะครับก็ลงขึ้นต้นได้ สี่สิบเจ็ด นะเพื่อที่จะตรงตามเอ่อ เอ่อโดนัลด์ทรัมป์นะที่เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด นะในสมัยนี้ของทางสหรัฐอเมริกานะครับ โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ